8 เหตุการณ์สำคัญในบทสวดมนต์ พาหุงมหากา บทที่ 7 เอาชนะผู้ที่มีเล่ห์เหลี่ยมด้วยอิทธิฤทธิ์ อานุภาพแห่งพระคาถาบทนี้ เพื่อเอาชนะผู้ที่มีเล่ห์เหลี่ยม คิดไม่ซื่อ เป็นการเอาชนะด้วยอิทธิฤทธิ์ เป็นบทสวดมนต์ที่กล่าวว่า
โทปนันทปุจจคังวิปุทังมเหติงปุเตนะเทละปุจจเคนะธมาปยัน อิโทปเทสวิธินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเต
ที่มาของบทพาหุงบทนี้ เรื่องมีอยู่ว่า ขณะที่พระโคตมพุทธเจ้าทรงประทับอยู่ที่วัดพระเชตวัน พระองค์ได้ตรวจดูเวไนยสัตว์ ทรงได้เห็นพญานาคราช มีนามว่า นันโทปนันทนาคราช พอจะมีวิสัยที่จะได้ดวงตาเห็นธรรม พระพุทธองค์จึงตรัสเรียกพระอานนท์ และกล่าวกับพระอานนท์ว่า วันนี้จะไปรับภัตตาหารที่บ้านของอนาถบิณฑิกะเศรษฐี แต่พระองค์จะเสด็จไปเทวโลกก่อน พระอานนท์จึงได้บอกแก่ภิกษุ500รูป ให้ตามเสด็จไปยังเทวโลกด้วยกายเนื้อ ขณะนั้น นันโทปนันทนาคราชกำลังนั่งอยู่บนรัตนบัลลังก์ทิพย์ ห้อมล้อมด้วยนาคบริษัท ดื่มสุราและอาหารทิพย์อย่างเบิกบานใจ ครั้นเงยหน้าขึ้นมองในนภาอากาศ ก็ได้เห็นพระพุทธเจ้า พร้อมด้วยพระภิกษุ500รูป กำลังเหาะข้ามยอดวิมานของตน บ่ายหน้าไปยังดาวดึงส์เทวโลก นันโทปนันทนาคราช รู้สึกโกรธแค้นยิ่งนัก จึงดำริว่า สมณะหัวโล้นเหล่านี้คงจะเหาะไปดาวดึงส์สวรรค์ แต่การเหาะข้ามหัวเรา ฝุ่นละอองที่ติดเท้าก็จะร่วงใส่เราไปด้วย บัดนี้เราจะขัดขวางสมณะไม่ให้เหาะข้ามวิมานของเราไปได้ เมื่อคิดดังนั้น พญานาคราชก็ลุกขึ้นไปยังเชิงเขาสิเนรุ เนรมิตร่างกายให้ใหญ่โต แล้วแผ่พังพานเพื่อปิดสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ที่อยู่เหนือยอดเขาสิเนรุมาศเพื่อไม่ให้มองเห็น ท่านรัฐปาลภิกขุเห็นความผิดปกติ จึงกราบทูลพระพุทธองค์ว่า เมื่อก่อนข้าพระองค์ยืนอยู่ตรงนี้สามารถมองเห็นภูเขาที่อยู่ล้อมสิเนรุมาศ และได้เห็นสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ แต่มาบัดนี้ข้าพเจ้ามองไม่เห็นอะไรเลย เป็นเพราะเหตุใดพระเจ้าข้า พระพุทธองค์จึงตรัสบอกเหตุว่าเกิดจากนันโทปนันทนาคราช มาแสดงฤทธิ์ ปิดดาวดึงส์เอาไว้ ท่านรัฐปาลภิกขุจึงกราบทูลพระพุทธองค์ ขอเป็นผู้จัดการกับพญานาคด้วยตนเอง แต่พระพุทธองค์ไม่ทรงอนุญาต เพราะไม่ใช่วิสัยของพระอรหันต์ที่จะทำลายทิฏฐิมานะของพญานาค และพญานาคตนนี้ก็มีฤทธานุภาพมาก แต่เมื่อพระโมคคัลลานะกราบทูลขออาสา พระพุทธองค์จึงทรงประทานพร ขอให้มีชัยชนะเหนือนันโทปนันทนาคราช พระโมคคัลลานะ เมื่อได้รับพุทธานุญาต จึงได้เนรมิตกายเป็นพญานาคที่ใหญ่กว่านันโทปนันทนาคราช แล้วพระโมคคัลลานะก็พันรอบสิเนรุมาศถึง14รอบ พันทับนันโทปนันทนาคราช แล้ววางพังพานของตนลงบนยอดพังพานของพญานาค จนทำให้นันโทปนันทนาคราชเจ็บกระดูกแทบแตก เมื่อเป็นเช่นนั้น นันโทปนันทนาคราชจึงพ่นควันพิษใส่พระโมคคัลลานะ ส่วนพระโมคคัลลานะเองก็พ่นควันพิษที่ร้ายกาจกว่าใส่นันโทปนันทนาคราช เมื่อนันโทปนันทนาคราชเห็นดังนั้น ก็รู้สึกตกใจ ที่จู่ๆก็มีพญานาคขนาดใหญ่ มาพันทับร่างของตน และสามารถพ่นพิษได้รุนแรงกว่าตนหลายเท่านัก นันโทปนันทนาคราชจึงเอ่ยถามออกมาว่า ท่านเป็นใครกัน พระโมคคัลลานะตอบว่า นันทะ เราคือโมคคัลลานะ อัครสาวกเบื้องซ้าย แห่งพระโคตมะพุทธเจ้า พญานาคจึงกล่าวอีกว่า ท่านเป็นสมณะ เหตุใดจึงมาทำร้ายเรา พระโมคคัลลานะตอบว่า เราทรมานท่าน เพื่อให้ท่านละมิจฉาทิฏฐิ รู้จักบาปบุญคุณโทษ รู้จักคุณของพระพุทธเจ้า พระธรรม และพระสงฆ์ ตลอดจนคุณบิดามารดา ตัวท่านนั้นไม่สมควรที่จะแสดงความโกรธ เพราะแม้ละอองจากพระบาทของพระพุทธองค์ จะตกลงมาเหนือเศียรของท่าน ก็เรียกได้ว่าเป็นมหามงคลยิ่งนัก หาเป็นอัปมงคลไม่ ว่าแล้วพระโมคคัลลานะก็คืนร่างเดิมเป็นพระภิกษุ เมื่อนันโทปนันทนาคราชได้ฟังพระโมคคัลลานะ ก็ยังไม่ละทิฏฐิ ยังคงคิดจะหาทางกำจัดพระเถระ พระโมคคัลลานะจึงแสดงปาฏิหาริย์ เดินเข้าไปในช่องหูขวา แล้วออกทางช่องหูซ้าย เดินเข้าไปในช่องหูซ้าย แล้วออกทางช่องหูขวา เข้าทางช่องจมูกขวา แล้วออกทางช่องจมูกซ้าย เข้าทางช่องจมูกซ้าย แล้วออกทางช่องจมูกขวา พระโมคคัลลานะกระทำแบบนี้ซ้ำๆ จึงทำให้พญานาคได้รับทุกขเวทนายิ่งนัก เมื่อนันโทปนันทนาคราชได้อ้าปากขึ้น พระโมคคัลลานะก็ได้เข้าไปในปาก แล้วเดินจงกรมอยู่ภายในท้องของพญานาค ในเวลานั้น พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่า โมคคัลลานะ นาคนี้มีฤทธิ์มากนะ จงอย่าได้ประมาท พระโมคคัลลานะจึงกราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ แม้มีพญานาคเช่นนี้ ตั้งร้อยก็ดี ตั้งพันก็ดี ตั้งแสนก็ดี ข้าพระองค์ก็สามารถพึงทรมานได้ ฝ่ายนันโทปนันทนาคราช เมื่อตอนพระเถระเข้าไปในท้องนั้น ตนเองไม่ทันได้เห็น จึงได้ดำริว่า ถ้าพระเถระออกมา เราจะเคี้ยวพระเถระกินเสีย แล้วจึงกล่าวขึ้นว่า พระเถระ ขอท่านจงออกมาเถิด อย่าเดินไปเดินมาในท้องของข้าพเจ้าเลย พระโมคคัลลานะ จึงเดินออกมาจากปาก เหาะออกมาอยู่ข้างนอก เมื่อพญานาคได้เห็นดังนั้น จึงได้ทีพ่นพิษใส่ ลมนี้แม้แต่ต้นไม้ก็จะหักโค่น แต่ลมนี้กลับไม่สามารถทำอันตรายแก่พระโมคคัลลานะได้ ฝ่ายพญานาคนั้นเมื่อเห็นว่าพระเถระมีฤทธิ์ร้ายกาจนัก ไม่อาจที่จะต่อสู้ได้ จึงได้หลบหนีไป พระโมคคัลลานะจึงเนรมิตรูปกายให้กลายเป็นพญาครุฑบินไล่พญานาค เมื่อพญานาคแปลงกายเป็นสัตว์ชนิดต่างๆ โตบ้าง เล็กบ้าง เพื่อหลบหนีพระโมคคัลลานะ พระเถระก็ติดตามได้ และเมื่อได้เห็นว่าไม่อาจที่จะหนีพระโมคคัลลานะไปได้ นันโทปนันทนาคราชจึงได้แปลงกายเป็นมานพน้อย เข้าไปกราบแทบเท้าพระเถระอย่างสิ้นพยศ และกล่าววาจาว่า ท่านผู้เจริญ เราขอถึงท่านเป็นสรณะ พระโมคคัลลานะจึงกล่าวว่า เราเป็นสาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า พระโคตมะพุทธเจ้าเป็นศาสดาของเรา เพราะฉะนั้นท่านจงไปสำนักของพระพุทธองค์ เพื่อยึดเอาพระองค์เป็นที่พึ่ง ที่ระลึกสูงสุดเถิด แล้วพระโมคคัลลานะก็พานันโทปนันทนาคราชมาเฝ้าพระพุทธองค์ เมื่อไปถึงพญานาคก็กราบทูลว่า ข้าพเจ้านี้เป็นมิจฉาทิฏฐิมิได้รู้จักบาปบุญคุณโทษ ขอพระองค์ได้โปรดอโหสิกรรม ในความผิดที่ข้าพเจ้าได้พลาดพลั้ง เพราะอกุศลที่เข้าสิงจิต บัดนี้ ข้าพเจ้าจะขอบูชาพระรัตนตรัยไปจนตราบชีวิตจะหาไม่ พระโคตมะพุทธเจ้าจึงทรงประทานศีลห้า แล้วนำพระภิกษุไปสู่บ้านของอนาถบิณฑิกะเศรษฐี และเมื่อท่านเศรษฐีได้รู้เรื่องที่พระพุทธองค์ได้ให้พระโมคคัลลานะปราบพญานาคให้สิ้นฤทธิ์ได้ อนาถบิณฑิกะเศรษฐีจึงได้ถวายสังฆทานและฉลองชัยตลอด7 วัน อานุภาพแห่งพระคาถาบทนี้ เพื่อเอาชนะผู้ที่มีเล่ห์เหลี่ยม คิดไม่ซื่อ เป็นการเอาชนะด้วยอิทธิฤทธิ์ 8 เหตุการณ์สำคัญในบทสวดมนต์ พาหุงมหากา เสียงอ่านโดย แก้วเสียงธรรม